คำว่าชุมนุมเทวดาเนี่ยคือการอัญเชิญ ในบ้านก็มีเทวดาอยู่แล้วก็เรียกว่าลุกเทวดาบ้าง อากาสัตถเทวดาบ้างพรหมทัตเทวดาบ้างนะเทวดาอยู่ตามพื้นพื้นแผ่นดินก็มีอยู่ตามต้นไม้ก็มีอยู่ตามอากาศก็มีอยู่ตามเรือกสวนไร่นาก็มี ฉะนั้นที่เราอัญเชิญมาเนี่ย เพื่ออัญเชิญท่านมาฟังธรรมเพราะว่าเวลาเราอัญเชิญเสร็จแล้วต่อมาเราก็ ท่อง พระธรรม นั่นแหละเชิญท่านมาฟังธรรมถามว่า มันเหมือนว่าเราผูกมิตร กับเทวดาเนี่ยเช่นเทวดาในบ้านมีอยู่ แต่เราสวดเราไม่เชิญเขา กับการที่เราเชิญเขาอะไรมันจะอะไรมันจะดูน่ารักกว่ากันคือเวลาเราอยู่ในบ้านเนี่ย <coughs> เราก็เชิญทั้งหมดนั่นแหละเขาจะมาหรือไม่มาแปลว่าเราทำหน้าที่ ของเรา เขาเรียกว่าเรามีน้ำใจแล้วเชิญเลย แล้วถามว่าต้องเชิญไหมเชิญคืออย่างนี้ก็อย่างที่บอกว่าในบ้านเรามีเทวดาอยู่เราบอกอย่ามานะฉันจะสวดคนเดียว กลับมาเชิญมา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 สวดด้วยกันมาฟังธรรม ที่บ้านที่วัดที่สถานที่ต่างๆเวลาจะประกอบพิธีกรรมเขาต้องอัญเชิญทั้งนั้น พออัญเชิญเสร็จแล้วก็ส่งกลับคืออย่างนี้เวลาเรา เราสวดมนต์ทุกครั้งเนี่ย ถ้าเป็นมนุษย์เราก็ชวนมนุษย์มามาสวดด้วยกัน ถ้าเป็นอมนุษย์เราก็ชวน การที่เราชวนเขามาฟังเนี่ยทำให้จิตเขาอ่อนโยน แล้วเมื่อเขาจิตอ่อนโยนเขาก็จะเป็นมิตรกับเรา เมื่อเขาเป็นมิตรกับเราแล้วเขามีอะไรเขาเกื้อกูลกับเรา เขาเกิดปัญหาเลวร้ายทั้งหลายที่จะเกิดกับเราเขาก็จะเตือนเรา นั่นแหละเป็นเรื่องที่ชาญฉลาดที่สุดที่พระเจ้าสอนไว้ ว่ามนุษย์เนี่ยไม่พึงอยู่โดยลำพัง แม้สิ่งที่เราไม่เห็นเนี่ยมันมีอยู่เราควรจะมีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับเขาควรมีเมตตาจิตกับเขา และควรที่จะมีปฏิสัมพันธ์กับเขา แล้วเมื่อได้สิ่งดีๆมาเราควรน้อมบุญให้เขา ลองคิดดูทีว่า เอามนุษย์ต่อมนุษย์เนี่ย มีอะไรก็มาให้เรามีอะไรก็มาคุยดีกับเราเราจะคิดถึงคนนั้นยังไง เราก็รักนะ เราอยากให้เทวดารักเราหรือรังเกียจเราถ้าอยากให้เทวดารักเราก็ชุมนุมทุกวันเชิญเข้ามาทุกวันมาฟังธรรม เพราะบทสวดแต่ละบทนั้นเป็นการแสดงธรรม เช่นเราสวดเอวเมสุตังเอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตวเนอนาถปิณิกาสาอารามี เป็นต้นเหล่านี้ บหูเทวามนุสาจะมังคารานิอจินตยุงอากังกมนาโสธานังโปรหิมังกรมุตตมังอเสวนาจะพารานังปันดิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชนียานังเอตมังคลมุตตมังธรรมะทั้งนั้น หนึ่งไม่คบคนพาลสองคบบัณฑิตสามบูชาบุคคลที่ควรบูชาเป็นมงคลอันสูงสุดเนี่ย เทวดาฟังแล้วตื่นเต้นชื่นใจโอ้พระพุทธเจ้าเตือนเราผ่านจากท่านผู้นี้สอนเรา สาธยายเราฟังขอบคุณมากทำให้จิตเราอ่อนโยน แล้วเขาก็รักโยมไง มีอะไรต่างๆพอเกิดพยานอันตรายต่างๆถ้าเขามีอานุภาพเขาก็เกื้อกูลเรา อย่างน้อยที่สุดก็เอานิมิตดีๆมาบอกกับเรา เช่นเราจะเสียชีวิตโอ้ท่านผู้นี้เกื้อกูลเราทุกวัน สวดมนต์ให้เราฟังทุกวัน เราจะปล่อยละเลยเขาไม่ควรกับเราเขาก็เลยทำนิมิตหมายไปอยู่ด้วยกันไหม เอามาแล้วโผล่มาเลยทีนี้ ก็มาชวนไอ้นี้ไม่เคยชวนกูทำบุญเลย <laughs> ปล่อยมันเถอะมันปล่อยดิ้นกระเดวกระเดวนั่นแหละ มองเห็นภาพไหมว่ามันเป็นการเกื้อกูลกันจริงๆแล้วควรทำอย่างยิ่งด้วย นั้นกลับไปรีบบอกเลยเฮ้ยมาฟังมาสวดมนต์กันเว้ย <laughs> สร้างพวกใหม่มันเป็นเรื่องปฏิสัมพันธ์ เรื่องปฏิสัมพันธ์กันคบหาสมาคมกัน รักกันเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กันเป็นเรื่องที่ดี พระพุทธเจ้าสอนให้เรามีปฏิสัมพันธ์กับอมนุษย์แบบนี้ แล้วก็ยังบอกด้วยใช่ไหมแม่ท้าวสักกะก็บอกว่า เทพเทวดาทั้งหลาย เมื่อมนุษย์ มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีกับเธอแล้ว เธอจงพากันรักษามนุษย์นั้น ดูแลเกื้อกูลมนุษย์นั้น อย่าได้มีใจร้ายต่อมนุษย์นั้นจงมีจิตใจที่ดี และเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับมนุษย์ เนี่ยเห็นไหมแม้แม้ผู้นำของเขาก็ยังสั่งลูกน้องเขาอย่างนั้นเลย ก็มนุษย์เนี่ยทำพลีกรรมบ้างเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เธอบ้างเธอก็ควรมีจิตใจที่ดีกับเขา ควรมีน้ำใจกับเขาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เขาถ้าเธอช่วยอะไรเขาได้ก็ควรช่วย นี่คือคำสั่งของพระเจ้าแผ่นดินเขาคือท้าวสักกะเป็นต้นนะ แล้วอย่างเงี้ยเราจะไม่เชิญได้ยังไง <laughs> ต้องเชิญ